พันธุ์โกโก้สายพันธุ์หลักที่อยู่ในประเทศไทยมีพันธุ์อะไรบ้าง มาดูกันครับ โกโก้ในไทยเราอ่ะมันจะเป็นพันธุ์ Forastero ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะโกโก้สายพันธุ์ชุมพรที่เราปลูกกันเยอะๆเนี่ยมันมาจากตัวแม่ที่เป็น พี เอ เจ็ด บวก เอ็น เอ สามสิบสอง ครับ ก็คือเจ้า สอง ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น Forastero ทั้งคู่นะฮะ พอมันผสมกันออกมาเนี่ยยังไงโกโก้ในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Forastero ครับ แต่ทีนี้เราอย่าลืมว่าการที่เราเพาะพันธุ์ทางธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์ใกล้เคียงอ่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ เพราะงั้นเนี่ยพอเราเพาะโกโก้ในไทยอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็อาจจะเกิดลักษณะของ Trinitario ออกมาครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโกโก้ในไทยมันมักจะเป็น Forastero กับ Trinitario นั่นเองครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีแม่พันธุ์เนี่ยมาจากตัวนี้ก็คือกรมวิชาการเกษตรเป็นคนหาสายพันธุ์นี้ ให้ปลูกในประเทศไทยครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเลือกสายพันธุ์นี้ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เหมาะกับพื้นที่ในไทย แล้วก็เติบโตได้ดี แล้วก็สามารถขยายสายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ให้ผลผลิตตลอดปี โดยที่แบบว่าไม่ได้ให้ผลผลิต